สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับอยู่ที่อำเภอค้อวังจังหวัด Yasothon นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเดินตลาดคลองถมนะครับหรือว่าตลาดนัดคลองถมอำเภอ ค้อวังนะครับ จังหวัด Yasothon นะครับ ในทุกๆวันศุกร์นะครับ ที่อำเภอค้อวังแห่งนี้ก็จะมีตลาดนัดคลองถมนะครับ ซึ่ง ขายอาหารการกินทุกอย่างนะครับ เป็นอาหารอีสานอาหารพื้นบ้าน มีทุกอย่างเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งอาหารทะเลแบบนี้ก็มีนะครับ มีอาหาร พื้นบ้านนะครับคุณผู้ชมนี่ก็อบหมูอร่อยอร่อยนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับที่น่าเดินดูวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ค้าขายนี่เป็นอาหารอีสานนะครับ นี่ก็ ขายลาบเป็ดนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ผมจะพาทุกท่านนะครับ เดิน ชมบรรยากาศของตลาดคลองถมนะครับนี่ ตลาดคลองถมนะครับ เป็นตลาดนัดนะครับ ตลาดคลองถมของอำเภอค้อวังนะจังหวัด Yasothon แห่งนี้นะครับ เป็นตลาดนัดนะครับทุกๆวันศุกร์นะครับ ทุกๆวันศุกร์ในช่วง เริ่มตั้งแต่บ่ายๆเป็นต้นไปจนถึงเย็นเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็จะมาตั้งร้าน ขายของกันนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็จะมาเดินจับจ่ายซื้อของกันครับ นี่เป็นปิ้งปลานะครับปิ้งปลาของชาวบ้านเลยนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านเลยนะครับ ซึ่งในแต่ละทุกวันศุกร์นี่คนจะเยอะทีเดียวนะครับ ที่ตลาดนัดแห่งนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของตลาดนัดคลองถมอำเภอค้อวังจังหวัด Yasothon คุณผู้ชมดูปลานะครับ ปลาเผา ขนาด ฝนตั้งเขามืดครึ้มมานะครับ ชาวบ้านก็ยังเดินกันอยู่นะครับ นะครับนี่ก็หอยแครงก็มีนะครับ ที่ตลาดคลองถมทุกๆวันศุกร์แห่งนี้นะครับ มีหอยทุกชนิดเลยครับร้านนี้ นี่ครับปลาเผาครับปลาเผาตัวใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ก็ขายอาหารทะเลนะครับ เป็นกุ้งเป็นหมึกนะครับ นี่ครับ คราวนี้เป็นปลาส้มนะครับ ปลาส้ม ของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นำมาขายนะครับ ส่วนโซนทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนขายเครื่องใช้เสื้อผ้านะครับ โซนฝั่งทางด้านนี้นะครับ เป็นเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ต่างๆนะครับโซนทางด้านนี้ วันที่ผมไปเดินนี้